ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร โอ้กว่าจะได้แต่ละคอนเทนต์นะครับ ไม่ใช่ง่าย ๆนะครับ ลุยถนนหนทางสุดยอดมาก โอ้สวัสดีครับ ตอนนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family มาอยู่ที่บ้านน้องเบนนะครับ สาวเบนเนี่ยสบายดี
สบายดี
น้องเบนมาเยี่ยมเฮ็ดเมนูลวกกุ้งกับหมึกกับตำบักหุ่งเนาะอายุเท่าใดแล้วเนี่ย
อายุสิบเจ็ด
สาวสิบเจ็ดปีแล้วอยู่มอใด
เข้าอยู่เรียน ม.เจ็ด
สาวผู้ไทยเมืองอัสสะพรแขวงสะหวันนะเขตสปปลาวด้วยกัน สาวมอเจ็ดแล้วเด้นี่ได้กินเรื่อยอยู่บ่กุ้ง
ได้กินอยู่
บ่สาวในเมืองเพิ่นได้กินเรื่อยอยู่ดอกเนาะส่วนมากย่างเอาบ่หรือลวกเอา
ลวก
บ่เอาฝากติดตามด้วยนะครับผมบักม่วงนี่ไปงานใดได้ออกงานประจำเนี่ยบักม่วง ผู้สาวลาวเขาเจ้ามักบักกินเปรี้ยว มักบ่เจ้า
มัก ซื้อตลอดอยู่ตลาด
บ่อยู่ตลาดมันพันเละเนาะมันบ่สดนี่มีบักม่วงโอ้เพิ่นก็เตรียมบักหุ่งไว้ยำบักหุ่งไว้ โอ้ตำใส่ไอ้เส้นเนาะเส้นข้าวปุ้นคักแล้วนี่น้องเบนได้เรียนอยู่ไสนี่
เรียนอยู่โรงเรียน มศ.อาสาพร
อยู่อัสสะพรนี่เลย
โดย
แล้วล่ะบ่นา
แล้วแล้ว
ได้ดำนาใช่บ่
ดำ
โอ้ยเก่งเนาะดำนากันเป็น กุ้งตัวใหญ่คักเนาะ นี่ลวกกุ้งตัวบักใหญ่เลย อ่า พี่ ข้างล่างบ่ทันได้ แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
มันก็แนวเขาแล้ว
ได้ตั้งสองชุดพุ่นตัวเนี่ย
ร่วมร่วม
มักอยู่บ่บักม่วง
มัก อยู่ตลาด
หมูสดๆเลยเนาะ หมูงามแต่มื้อนี้เนาะบ่ทันได้แช่น้ำเนาะแช่น้ำแข็งแช่เย็น
ไม่ เราก็มาแต่สวรรค์ได้นะ
มาตลอดบ่แม่นต้องหมูได้งามผู้ซอยก็งามนะ
โอ้ กำลังเหลืองงามเลยครับนี่เนาะ
คือจะตื่นแล้วก็ไปเก็บหลัง
เรียนเก่งอยู่บ่นี่สาวมเจ็ดนี่
บ่เก่งปานใด
อะ
บ่เก่งปานใด
ไปต่อไสบาดนี่จบมเจ็ดนี่
คือสิบ่ได้ต่อ
บ่ต่อบ่ ไปเฮ็ดเวียกซะนะเนาะ
ไปหาเงิน
ปริญญาตรี คือเราบ่ได้ต่อปริญญาตรีแล้วเนาะ
เรียนจบ ม.เจ็ดแล้วก็เซาแหละ
อืม ปริญญาตรีก็บ่ได้ต่อแล้ว ได้ต่อแต่ปริญญาใจนี่แหละวะ
มีแฟนแล้วบ่นี่
บ่มี
ฮะ
ยังบ่มี
เอาเป็นสาวแล้วคือจะบ่มีแฟน
บ่รู้คือกัน
โอ้หอมเนาะตัวนี้เนาะ ได้การบ่ <laughs> บ่ต้องปรุงอีกเลยโอ้เก่งเด้อดิปรุงเทื่อเดียวแซ่บเลย โซเบน ฝีมือตัวนี้ตำกินเรื่อยอยู่บ่นี่อยู่บ้าน
ตำกินอยู่
บ่ ป๊าด ตำเป็นได้กินตัวนี้ ตำเก่งอยู่ตัวนี้เนาะ บ่
มานำกันเด้อ
มีหยังแหน่มื้อนี้ล่ะ
มีกุ้ง แล้วก็ปิ้งหมู ตำบักหุ่ง
อืม
ลวกปลาหมึก
ปลาหมึกฝีมือตำบักหุ่งสาวเบนเด้ เอา
จะเป็นลงมือเองเนาะ
สาวเบนซิมเบิ่งดูสาวเบนแซ่บบ่
กินเองก่อน
ตำเอง กินเอง มักอันใดอยู่นี่ จะ
กุ้ง
เอาตีล่ะ
มักหมดบ่
บ่ตัวบักใหญ่เนาะ
มาเด้อมาเด้อ แม่สาวเนาะ เอิ้นไหมเอิ้นแม่สาวเนาะ
ไหม
มีบอกแกเจ้า
น้าสาวสาวเบนมันก็ สาวโสดเพิ่นว่า <laughs> เออจะมานั่งกินนำกัน อาหารหลายคัก
อืมจะเป็นลงมือเลย
จักสิกินหยังหลายโพด
ซีฟูด น้ำจิ้มซีฟูดอย่างดี เออ เป็นไดน้ำจิ้มแซ่บบ่
แซ่บ
ป๊าดสุดยอดสุดยอด โอ้นี่อีกผ้าหนึ่งพุ่นน่ะ นี่ก็ผ้าใหญ่ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บพุ่นน่ะสาวนี่เพิ่นขี้อายเด้อนี่ผู้นี้ยังบ่อายเด้เนาะเด้ผู้นี้บ่อายเลยเด้ แจ่วแจ่วเป็นไดแจ่วแซ่บบ่แจ่ว
แซ่บ
น่ะ เอาเอาเต็มที่โลดเด้อ ผู้นี้นี่แซ่บบ่นี่
ครับ
<laughs>